ลุยน้ำครับวันนี้ โอ้ปกติทำนาเดือนเมษาครับอันนี้เมษาพฤษภามิถุนาครับวันนี้ลงเดือนมิถุนา ท่วมหมดแล้วฮะ ลงไม่ได้ครับก็เลยต้องใช้ ตัวล้อกันจมฮะที่แบบที่ถอดล้อนะครับ ก็โอเคครับ อันนี้นาปีนะครับปีหนึ่งทำงานทำนาแค่หนึ่งครั้งนะครับ ท่วมหมดแล้วครับมีมิถุนาครับตอนนี้ ต้นมิถุนา ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ เลยเวลาแล้วครับก็ จำเป็นต้อง ใช้ล้อกันจม ก็โอเคฮะ ไม่ติดเลย ลมครับนาลมนานี้ อันนี้ก็ เพิ่งติดไปฮะนานี้ไอตัวล้อยางเดิมนะครับ ติดก็เอาขึ้นมา แล้วก็มาใส่ล้อกันจมนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ นี่ก็กำลังตกปลอยๆอยู่ฮะ ตัวนี้จะส่งทั่วประเทศนะครับ ล้อกันจม นี่ก็มีต้นสโหนเต็มเลยขึ้นมา วัชพืช นี่ฮะลงคลองเลยนะคลองเลนกลางลม ฝนมาทุกวันเลยนะครับช่วงนี้ก็ จำเป็นจะต้องใช้ล้อ กันจมละ ล้อเดิมไม่ไหวฮะติด รถเล็กนะฮะรถ36ยังติดเลย หญ้าเยอะหน่อยถ้าตัดก่อนก็จะดีกว่านี้ฮะ <laughs> อันนี้ก็ต้องปั่น ตรงไหนเยอะก็ต้องปั่นดีๆหน่อย หญ้าสูง โรตารี่1.60 มตาช้าง ตัวเก่าฮะ162ถอดสกีออกนะ ก็ต้องขยันปะผุหน่อย ถ้าใส่สกีแล้วมันไม่ลึก นะครับ ฝนตกปรอยๆครับ ตัวนี้ขนาดความกว้าง55เซนนะ ความกว้างของตัวล้อ ก็จะล้นโรตารี่มานิดหนึ่ง แต่ก็ไม่เยอะฮะถ้าสังเกตจากรูป55เซนความหนา รุ่นก่อนๆนี้ก็จะเป็น60เซนนะปรากฏว่ามันเก็บขอบยาก ก็ลดมาเหลือ55ก็กำลังพอดีครับ ตัวนี้ มีตัวที่ช่วยในการ ยก ในขณะรถที่ติดนะฮะ ก็คือรถไถติดเราก็จะมีอุปกรณ์พิเศษที่ใช้ติดกับล้อฮะ เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่ง นี่ผืนนานี้อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ ข้าวหอมมะลิครับ ปกติก็ จะไถคราด ตอนนี้ก็ต้องอาจจะต้องทำนาแบบภาคกลางแล้วฮะ หว่านข้าวบนน้ำเลย หว่านบนนะฮะหว่านข้าวให้ข้าวอยู่ด้านบน เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งฮะว่าฝนจะตก อีกนานแค่ไหนฮะ โอเคครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับลมเลยนะตอน หายไปครึ่งล้อครับ <laughs>